เชื่อว่าหลายคนยังคงจับตามองสำหรับงานแต่งของพระเอกสุดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์กับว่าที่ภรรยาสาวอย่างสาววิกกี้ว่างานนี้จะอลังการและสวยงามขนาดไหนเพราะจากข่าวต่างๆที่ถูกอ้างอิงไว้นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินสอดหรือเรื่องของเรือนหอนั้นรวมแล้วกว่า100 ล้านบาทเลยทีเดียวแม้จะยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการก็ตามแต่ก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนและท่ามกลางข่าวลือว่าเจ้าสาวท้องก่อนแต่งที่หลายคนออกมาถกเถียงกันสนั่นหลังจากหนุ่มเวียร์เคยพูดออกมาว่าแต่งแล้วอยากมีลูกทันทีซึ่งสำหรับเรื่องนี้ยังไม่ได้คำตอบจากปากของคู่บ่าวสาวแต่อย่างใด แต่ล่าสุดกลับมีเรื่องยินดีทำเซอร์ไพรส์วงการอีกครั้งเมื่อหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ภาพคู่กับสาววิกกี้ขณะถือใบสำคัญในการจดทะเบียนสมรสก่อนเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้โดยเผยข้อความว่า 10.49 เวียร์ พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่พี่ตั๊ก ผมเชื่อแล้วครับว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ555วิกกี้ไม่มีคำพูดไอ้ก้าวไม่มีคำพูดย้อนกลับไปตอนเช้า 9:19 น.น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วย2คนนะครับผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ๋อพี่ตั๊กห่างไป3กิโลไอ้ก้าวบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้กับผมกับวิกกี้หน่อยครับสั้นๆที่ไหนเจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีๆที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับและหลังจากที่หนุ่มเวียได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวลงไปในโซเชียลก็มีบรรดาแฟนคลับชาวเน็ตและคนในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับรักครั้งนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
지고 두근거림 속에 우리 시작된 firework 다가와줘 나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 걸 One step 다가와줘 My Cadillac 나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 걸.